หมายแต่ถาวร มีไว้พุ่งชน
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับกับ พบกับช่องเก้าสายป่าห้วยแถลงนะครับ วันนี้ ทำเลก็โอเคนะ คือน้องก๊อฟมาดูทำเลว่าเป็นไงสวัสดีน้องก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<coughs> เป็นไงวันนี้
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ บรรยากาศดีครับผม
นกก็ร้องอยู่นะ
นกขันอยู่ นกป่าก็ขัน
แต่ว่าเรา เรามาเปิดคลิปกันสายหน่อย
ไม่มีอะไรทำครับผม
เพราะว่าทีมงานเมื่อคืนไป
ยิงหนู
ยิงหนู
<laughs>
ได้สี่ห้าโลนะครับแต่ว่าก็ผมก็ไม่ได้ไปทำคลิปหรอกเหนื่อย งานเยอะเหนื่อย <laughs> พี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ มาสามคนนะครับนกมาสามตัวคนละตัว ก็ตอนนี้ก็มีเสียงนกต้อนรับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยว เตรียมของเสร็จก็จะแยกย้ายไปแขวนนกนะครับวันนี้ คิดว่า ได้ลุ้นได้ลุ้นนะครับ น่าจะน่าจะนะครับก็รอติดตามนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็เอา นกขึ้นแล้วนะครับ ต้นประดู่นะครับก็ลักษณะประมาณ ไม่ใหญ่มากนะครับก็ พอดีเลยล่ะกำลังดีนะครับ ตัวนี้เจ้าเสมานะครับ ส่วนทางโน้นก็ อีกไม้หนึ่งเนี่ยจะเป็นนก น้องก๊อฟนะครับเอามาฝึกด้วยนะครับ ก็จะแขวนไม่ไกลกันมากนะครับ พี่วอนก็น่าจะเข้าในป่าอ้อยนะครับ ทำไมอ่ะ <laughs> น้องก๊อฟไล่อีกานะมากวน โอเคครับเดี๋ยวเรามา ติดตามกันนะครับกับ ช่องเก้าสายป่าห้วยแถลงของเรานะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ครับวันนี้ก็ หกโมงแล้วนะครับ สรุปวันนี้ ได้ลุ้นเฉยๆนะครับนก ก็เล่นดีครับแต่ว่า ไม่ได้แต้มกันนะครับ นกเหมือนจะรู้พะเนียดนิดๆนะครับ ก็ วันนี้ก็แยกย้ายกันไปเก็บนกนะครับผมขออนุญาต มาเก็บนกแล้วปิดคลิปเลยนะครับ นี่นะครับหมายเจ้าเสมานะครับ วันนี้ ย้ายสองที่นะครับ ก็วันนี้ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับ ทีมงานเก้าสายป่าห้วยแถลงก็วันนี้ก็สวัสดีครับ